ลาวกินไปแล้วล่ะพี่น้อง รอบหนึ่ง ลาวกินกับข้าวที่แพทเฮ็ดไว้แต่ตอนเช้าพุ้นนะพี่น้อง มาสาวเส้นนำกันเด้อ ได้จ้ะพี่น้อง น่ากินบ่ คะน้าราดหน้า คะน้าทะเลกับผัก ผักป๋วยเล้งหรือว่าสปิแนชนั่นเองเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีเข้าครัว สมมาสวัสดีกันในครัวอีกแล้ว อุ้ย จะผู้ใดสิแย่งเว้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เพิ่งหากะกลับมาจากป่าจากข้างนอก เข้าบ้าน ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่ม 15 นะจ๊ะ นี่พ่อแม่พี่น้องจ้า คะน้าทะเล คะน้าทะเลกับอัน เอื้อยสวยเพิ่นพาเอิ้นผักป๋วยเล้ง ผักป๋วยเล้งมันก็คืออีหลีเนาะ ผักป๋วยเล้งหรือว่าสปิแนชนั่นเองพ่อแม่พี่น้องจ้า หรือว่าสิเอิ้นผักหมทะเลก็ได้ นี่ ผักหมมันก็เป็นสปิแนชเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ผักป๋วยเล้งแล้วก็คะน้าทะเลจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คะน้าทะเลนะจ๊ะ คะน้าทะเล มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังวะติ สิพามาเฮ็ดราดหน้า ผู้บ่าวเบิ่งหนัง มืดจักหน่อยแหน่เด้อพี่น้อง มืดบ่ มืดคือเก่าล่ะ เฮือนมาดามนะ อยู่ในมุมมืด ราดหน้าคะน้าทะเลใส่หมูนะจ๊ะ หมูเฮาหมักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะ หมักกะบ่มีหยัง มีซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรส รสดี แค่นั้นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๊ะ หมักไว้ให้เพิ่นเข้ากันเนาะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็จะมา อันดับแรกตั้งน้ำ ตั้งน้ำให้น้ำให้เดือด เดี๋ยวเฮาสิเอาแป้งมาละลายเนาะจ๊ะเนาะ ความจริงบ่ต้องให้เดือดก็ได้แบบว่า แพทบ่มีแป้งมัน แพทสิใส่เป็นแป้งข้าวโพดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ใช้เป็นแป้งข้าวโพด แป้งเฮาได้ แป้งของเฮามา เฮาก็จะมาร่อนร่อนลงเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยวเฮาจะร่อนแป้งลง ความจริงอ่ะ น้ำเอาให้ฮ้อนก็ได้ บ่ฮ้อนก็ได้เด้อจ้ะเด้อ บางคนก็สามารถแบบว่าสามารถละลายแป้ง ละลายแป้งไปเลยก็ได้ แต่นี่แพทสิเฮ็ดจั่งซี้ไปเลย แพทสิบ่ละลายแป้งในน้ำ แต่แพทสิเอามาเฮ็ดในนี่เลย นี่ จั่งซี้ไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ กะเอาเด้อแป้งน่ะ ใส่หน่อยข้นหน่อย ใส่หลายข้นหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แพทถามแฟนแพท เธอหิวข้าวบ่ หิวอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวสิเฮ็ดราดหน้าให้กินเด้อแพทว่า โอเคว่าซั่น นอนเบิ่งหนังไปมาหลับแล้วมั้ง ว้าย อันนี้หม้อนี้จะผัดผักนะจ๊ะ กับผัดเส้น เส้นสิบ่ผัดดอก มาดามบ่มีเส้นอื่น มาดามมีแต่วุ้นเส้น แพทก็สิใส่เป็นวุ้นเส้นแทนเส้น ใส่เส้นหยังก็ได้คือกันนั่นล่ะเนาะพี่น้องจ๋า เส้นอะไรก็ได้ค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ละลายลงไปเลยอย่างนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็เดือด ทุบกระเทียมใส่น้ำจะ2-3กีบด้วยแต่เด้อ กระเทียมมันจะสีหอมทุบใส่น้ำ ทุบกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดปัตยานธรรมดาจ้ะสา ถามมาซิมน้ำกันเด้อพี่น้อง น้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็สามารถใส่หมูลงไปได้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยจ้ะ ในระหว่างรอเราก็จะมาผัด ผักคะน้ากันเลย เนาะ ผัดแล้วก็ค่อยเอาไปใส่ร่วมกัน เวลาเราสิกิน ตัวนี้มาผัด เฮ้ย บ่ทันได้โกนแล้วพี่น้องผู้บ่าวแพทโกน แล้วโกนแล้วโกน คือสั่น ก็อยากหัว ไม่ทันไรผู้ชายก็โกนซะแล้ว วันนี้มีเสียงดนตรีประกอบด้วยพี่น้อง สร้างเล่าแล้วเมื่อยแล้วเฮ็ดงานเมื่อย กลัวอันแพทย์สิเข้าบ้านมาเฮ็ดกับข้าวให้เราเทื่อแล้วก็หานั่นหานี่กิน ห้องท้องรอไปก่อนแหละจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ เส้นเราจะไม่ผัดนะเราจะใส่ลงไปเลย หรือว่าสิผัดก็รอเบิ่งว่ามาดามว่าสิเฮ็ดจังใดเด้อพี่น้องก็ยังนึกสภาพบ่ออกคือกันว่าสิเฮ็ดแนวใดเพราะว่า มันเป็นวุ้นเส้นแต่ว่าเป็นวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วไหม ยาวๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย ไฟสิเป็นตาแสบเฮ็ดนึกสภาพไปคือราดหน้าไหมพี่น้องเนี่ย นึกว่าผักกล้วยเล้งเนี่ยเป็นยอดราดหน้าเอากันแล้วกันเด้อ คะน้าของเราคะน้าทะเลนะจ๊ะเมนูคะน้าทะเล หามาแล้วกับผ้ามาเฮ็ดกินคือเก่าน่ะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ได้ถ่ายทอดมันซุมื้อนี่มันบ่ค่อยมืดเร็วมันก็ไข่อยู่จ้ะมันไข่อยู่ โอ้ คะน้าข่อยเหี่ย ติดใจสีคะน้าพี่น้อง มันสีสันมันงามอีหลี มันสวยมากเนาะ สีเพิ่นน่ะแหม แต่ว่าคันลาวแก่แก่ล่ะ สีลาวก็สิม้ายออกอยู่เด้อจ้ะเด้อ แต่ตอนเนี้ยสีแบบสีสัน สีสันเขาแบบเนาะ นี่แหม สีเพิ่นส่วนน่ากินที่สุดเลยอะ สีงาม เป็นไงคะทางนี้ โอ้ย ฮ้อนเด้ เริ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เริ่มแล้ว แป้งเริ่มอันนี้ เหนียวเป็นโตแล้ว ต้องคนๆ แหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> มีความสุขหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดกิน <laughs> ได้เฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ ให้มีความสุข เพราะว่ามันเนาะ มันฟินไปอีกแบบ ฮู้อยู่พ่อแม่พี่น้องว่า เก็บไปแล้วก็ไปเฮ็ดกินให้เบิ่งแหน่ หาลางเทื่อน่ะมันเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง แต่ว่าลางเทื่อกลับเข้าบ้านมามืดๆ ค่ำๆ มืดๆ มันฉุกละหุกอะนะ ไหนสินั่นไหนสินี่ มันก็เฮ็ดกินอยู่ แต่มันบ่ได้ถ่ายคลิปน่ะแหม เห็นบ่พี่น้อง ผักมีประโยชน์ ผักจากธรรมชาติ เฮาบ่ต้องซื้อเลย ให้ลาวสลบจักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวแพทก็สิเอาลงหม้อนี่เลยจ้ะ คือสาค่ะ สิได้กินง่ายกว่านี้ ตอนเฮาหิวอยู่ อุ๊ย สีแหม สีข้นดีดีพี่น้องจ๋า น้ำ สีน้ำอันนี้ มันก็ต้องเปลี่ยนเตา มันเดือดจ้ะ ขออนุญาตเปลี่ยนเตานะคะ เตาน่ะมันคอย ไฟคอย ใส่แป้งหยังก็ได้พี่น้องแป้งอเนกประสงค์ก็ได้เพราะว่าเฮาบ่มีแป้งมันเนาะเฮาเฮ็ดกินเองแต่ความจริงมันต้องใส่แป้งมันมันค่อยสิเหนียว ข้น ใส่แป้งอันนี้ก็ได้ค่ะ อุ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วพี่น้องจ๋า แค่นี้ก็น่ากินแล้วเนี่ยอุ้ย โอเค ผัก สำหรับ ผักเฮาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นไหมแค่นี้ก็น่ากินแล้ว เดี๋ยวเฮาค่อยมาผสมกันจ้ะโอเคนะคะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน รออยู่นี่แหละมาบัดนี้สิพามาเฮ็ดน้ำราดหน้าเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องจ๋ามา เดือดแล้วเห็นบ่พี่น้องเดือดแล้วนี่ เดือดแล้ว เดือดแล้วค่ะ คันบ่ข้นเฮาก็ค่อยใส่แป้งลงไปอีกเด้อพี่น้อง นี่ จะคิดว่าน่าจะข้นอยู่ข้นอยู่จ้ะเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะใส่หมูลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่หมูลงไปเลยค่ะนี่ อุ้ยน่ากินแท้ละพี่น้องจ๋า ใส่หมูลงไปเลย น้ำซอสของหมูอยู่ในนี่จ้ะ น่ากินมากค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมาดามสิปรุงเลยเด้อ ขออนุญาตปรุงเลยค่ะน้ำมันเราไม่ใช้แล้วจะปิดเลย แป้งเอาไว้นี่ก่อนเพื่อได้ใส่อีก ปรุงเราก็ใส่ซอสเด้อจ้ะเด้อใส่ซอส รสชาติตามใจซอสเลย ใส่เต้าจ้วยเต้าจ้วย <laughs> พี่น้องเอ้ยแช่ไปรัวๆเด้อเต้าจ้วยว่าซั่นเกิดมาเคยบ่เคยพอเต้าจ้วย เดี๋ยวมันสิน้ำมันสิลงหลายมันสิเข้ม จะเอาแต่ถั่วจะเอาถั่ว ใส่ถั่วไปน้ำหน่อยนึง เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยว แล้วก็รสดีนะคะ รสดีจ้ะเดี๋ยวปรุงรสชิมก่อนชิมก่อน ใส่เกลือไปน้ำแหน่สักหน่อย โอ้เกลือเบิดเลยตัวนี้ เดี๋ยวผักเสียนเบิด เสร็จแล้วอะไรอีกอะมาดาม พริกไทยนะจ๊ะ พริกไทยขาวหรือว่าพริกไทยดำก็ได้เด้อจ้ะเด้อมันจะได้หอมๆใส่ไปเลยตามใจฉัน แล้วก็น้ำตาล <laughs> เป็นไดพี่น้องตาแสบแล้ว สูตรสำหรับ3คนพ่อแม่ลูก น้องบอลบ่แม่นเรากินไปล่วงหน้าแล้วบ่ โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเดือดเดือดปัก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 แล้วเดือดปัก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 แล้วมาเด้อมาเด้อบัด มันสุดเลิศแล้วเด้อ บัดที่นี่ก็สิเอาผักลงไปใส่ร่วมกันเลยเด้อเพราะว่าแพทซิมเบิ่งแล้วมันขมนิดๆแต่พ่อแม่พี่น้องจ๋ามันมีรสชาติขมนิดๆเฮาก็สิเอาให้มันสุกแหน่จักหน่อยเนาะ ร่วมไปเลย เดี๋ยว น้องบอลแล้วสิว่าขม ราดหน้านะจ๊ะ ราดหน้าคะน้าทะเลจ้า คะน้าทะเลกับ ผักป่วยเล่งใส่กันอุ้ยพี่น้องสีสันน่ากินละเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งสีสันเดี๋ยวมากินน้ำกันจ้ะ แฟนแพทหลับไปแล้วแล้วตื่นหมดแล้วค่อยสิให้เรากิน น่ากินจังเลย กระทะเล็กไปนะเนี่ย กระทะเล็กไปนิดนึง คนๆได้ไหมรสชาติพอดีเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยเขาเอาแบบนี้เลย เอาแบบ รวมไปเลยอ่ะ เฮาเฮ็ดกินเองเฮาบ่ต้องไปพิธีรีตองหยังมากมายนะพี่น้อง สำหรับคนที่มักกินผักอะมันจะขมขนาดแพทย์ว่าอ่อนๆก็ยังขมอยู่แต่ก็ขมบ่แห้งซ้ำๆที่เราแก่แล้วเด้อพี่น้อง อ่อนๆเก็บขนาดต้องเอาใบมันเอาอ่อนๆราดหน้าทะเล ราดหน้าคะน้าทะเล ใส่หมู วุ้นเส้น เส้นวุ้นเส้นเนาะแต่เนาะ โอเคซ้ำนี่ล่ะ เลิศ เป็นอันว่าเลิศเป็นอันว่าเสร็จ สุดยอดเลยเน้นผัก เน้นผัก เน้นหมู เพราะน้องบอลลาวบ่ค่อยมัก ลาวบ่ค่อยมักเส้นปานใดเด้อ มาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย น่ากินที่สุดเลย มา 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 ได้จ้ะพี่น้อง น่ากินบ่ คะน้า ราดหน้าคะน้าทะเลกับผัก ผักปวยเล้งหรือว่าสปิแนชนั่นเองเด้อจ้ะเด้อ สปิแนชนะจ๊ะ พุ้นน่ะ หมู วุ้นเส้น พ่อแม่พี่น้องจ้า มา มา มาแซ่บนำกันบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆด้วยกันจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บคักเนาะ มาตักเสิร์ฟเลยจ้า แฟนแพทก็นอน ไปเอิ้นลูก ลูกก็ว่าเดี๋ยวมาว่าซั่น แม่ก็สิโซยก่อนแหละ ว่าน้องบอลลาวก็กิน ลาวกินไปแล้วล่ะพี่น้อง รอบหนึ่ง ลาวกินกับข้าวที่แพทเฮ็ดไว้แต่ตอนเช้า พุ้นน่ะพี่น้อง มาสาวเส้นนำกันเด้อ เฮามีแนวใดเฮาก็ใส่เอาส่ำนั้นล่ะ เฮามีวุ้นเส้นเฮาก็เอาวุ้นเส้น เฮาบ่มีเส้นอื่นจ้ะ น้ำเหนียวๆเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลย ผัก เน้นผัก คือสิบ่มีผู้ใดมักนำแพทปานใดดอก มันขม ก็บ่ได้ขมแฮงดอก แต่สำหรับคนมักผักแล้วก็เฮาเก็บแล้วเฮาก็มัก เฮาก็มักกินนำแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ว่าแซ่บ เขาว่าบ่แซ่บแล้ว ลูกกับแฟนก็สิว่าบ่แซ่บปานใดล่ะ แต่ว่าก็สิตักแต่เส้นกับอันนี้ เนื้อให้เพิ่นซะส่วนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มาดามเอาซ้ำใหญ่หน่อยเด้อพี่น้องจ้า อุ้ย ก็แซ่บแฮง ปรุงก่อนเด้อจ้ะ ปรุงก่อน ปิดไว้ เดี๋ยวให้ลูกให้แฟนมากิน ปรุงก่อน ปรุงก่อน ปรุงรสชาติก่อนนะคะ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซิมก่อน ใส่แต่น้ำส้ม ใส่แต่น้ำส้มกับพริกป่น ได้เลย แซ่บแล้ว น้ำส้ม พริกป่น น้ำตาลหน่อยหนึ่ง อุ้ย พริกป่นใส่หลายธรรมดา ปวดท้องเลยจ้ะ ปรุงไปใส่ทุกอย่างละอย่างละหน่อยเนาะ มันสิได้แซ่บๆ เข้มข้นไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาด้วย หน่อยหนึ่ง นี่ คนให้เข้ากันเลย มาเด้อ มากินนำมาดามแซ่บๆ ในโทรทัศน์ก็เป็นโปรแกรมเฮ็ดอาหารคือกัน ที่แฟนแพทเราเปิดให้โทรทัศน์เบิ่ง มันมาโทรทัศน์ คนเบิ่งโทรทัศน์ โทรทัศน์เบิ่งคนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า น่ากินมากนะ แซ่บ พี่น้อง มา มา มาแซ่บนำกัน มา มา มาประจำมุมเก่าพี่น้องจ๋า มุมแซ่บของเฮาเนาะ <laughs> อุ้ย ว่าจะให้ผู้บ่าวซิมให้เบิ่ง ผู้บ่าวนอนหลับ บ่อยากรบกวนเพิ่น ถ้าว่าเธออย่าโกนเนี่ยว่าซั่น โกนคือเก่า แซ่บสุดยอดพี่น้องจ๋า โอ้ คือคักแท้ อุ้ย
อ่า
<laughs> วันนี้เอาชื่อแบบ
ชิมหน่อย
สวัสดีครับนั่ง
สวัสดีครับ ชิมหน่อย มันกินข้าวแล้วไงกินกับแกงส้มแม่
เผ็ดจะลูกแกงส้มแม่จอย
ไม่แกงส้มแม่
อ๋อ เพราะแม่จอยก็มีด้วยค่ะแบบนี้ เป็นไง
ก็สูตรแม่ค่ะอร่อยที่สุด
พุ่นน่ะปักหลาไปตักเอา
กินหลังไหม
เอาบ่เดี๋ยวค่อยกินกันนะ
ยังไม่หิว
เอามาคนกินแล้วพี่น้อง
ไปหาแม่เลย
เพราะว่ากลัวแม่สิเข้าบ้านเนาะ ลูกก็หิว แซ่บ หิว ทั้งแซ่บทั้งหิว ขำ แฟนแบบ ขออภัยนะคะถ้ากินไม่สุภาพ มันแซ่บมันแซ่บ <laughs> ความจริงอยากเฮ็ดลานากุ้งคนเนี้ย กุ้งปลาหมึก เลิกงานแล้วก็เรียนใส่ตังปลา บ่ได้เข้าเมืองจักเทื่อ แซ่บสุดยอด คะน้า บ่ขมเนาะ แซ่บ หน่อยๆ ถ้าสมมุติแพทบ่เอาไปลงในหม้อน้ำซุปสิขมอยู่ แซ่บ แซ่บนำผักนี่ล่ะ เมนูง่ายๆ แต่แสนอร่อยเนาะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าสิให้อร่อย หมูต้องหมักนำเด้อ หมักให้มันนุ่ม แซ่บ พี่น้อง คือน้องบอลละวานอ่ะ ฝีมือแม่แซ่บอยู่แล้วเนาะ <laughs> เพราะเฮาเฮ็ดเอง เฮาฮู้ว่าเฮามักรสชาติแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จัดเต็ม แต่ว่าแซ่บอีหลี กินเพื่อทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ อร่อยจริงๆ คะน้าทะเลมีวิตามินสูงอยู่เด้อพี่น้อง มันขมแต่ว่าสูง แต่มันเผ็ดแซ่บ มันก็หิว ทั้งแซ่บทั้งหิวหมดแหละพี่น้องจ๋า แซ่บคัก ในการมาแต่เจ็บ แซ่บขนาด กินได้จักหน่อย นั่งพักนอนพักให้ย่อย เดี๋ยวออกกำลังกาย <laughs> กินคัก กินคักกินแน่พี่น้อง แซ่บไหม การออกกำลังกายของแพทบ่ได้ว่าสิให้แต่ของผอมเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าให้ร่างกายเฮากระชับ ให้กล้ามเนื้อเฮากระชับ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้แบบว่ามันผลิ คันพี่น้อง นั่งอยู่สิก็เกาคัน แฟนแพทบ่ทนแต่ด่า ลาวว่าอย่าเกา อย่าเกา เกาคือเก่า สร้างแบบง่ายของพี่น้อง เหลือนะ คันเหลือสิห่อไปกิน เฮ็ดงาน แฟนแบบกินอะเจาะหน่อย ดันบ่ไหวแล้ว เหลือแต่หมู ผักเกลี้ยง พี่น้อง เหลือแต่หมูกับน้ำ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ แซ่บสุดยอด ได้ฟีลดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ คือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle in Denmark ด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ มื้อนี้มีเสียงดนตรี กอดกอด เสียงเพิ่นกลนพุ้นนะ พุ้นนะ